สวัสดี ค่ะโฟเองนะคะมาถึงแล้ว
Ja, ja. Ja, iedereen,
เมื่อกี้เรานั่งรถ เอ่อ
uh, iedereen die ik ken is een vrouw, zei allemaal hetzelfde probleem, allemaal die draagarmen en...
นั่งรถไฟ มาตอนนี้มาถึง อ่า
Uh,
garage แล้วค่ะ ที่
ja. Ja, daarvan, ik dacht ook van daarvan heb ik gevraagd.
ที่ อ่า อัมสเตอร์ดัม ร้าน นี้นะคะ Must Watch Netherlands
Ik denk, omdat ik direct bij zelf binnen gaat, ik denk, dan kent hij dat probleem ook wel.
เป็นร้านที่แบบ รับ paint แล้วก็แบบแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Uh. Dat dat is ook wel zo, als je
มาถึงแล้วโอ้โห แบบ แพทริกแบบว่าอึ้ง
hoe beter gewoon inrijden wel heel rond, hè.
มากกับ นาง พอใจมากอันนี้คือแบบนะ
Ja, daar gingen ze echt redelijk opstandig.
ไม่ได้ แบบว่าไม่ได้ show off หรือว่าอะไรแต่ว่าก็
Nee, dat kent er eigenlijk. En, uh,
แบบ
nee, dat kent je dat zo
พามาดูว่าแบบว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันอะไรประมาณนี้แพทริกกับ
En qua onderdeelen is het ook altijd een
เจ้าของ ร้านก็คุยกันแบบ แต่คือที่
ja.
โฟอยากแบบ
Als je daar niet afgaat bij de garage, dan is het wel
ไม่ใช่ว่าโฆษณา ให้เขานะแต่แบบคือเขาทำสวยจริงๆค่ะจากแบบ
Want ja,
จากรถที่แบบเน่าๆอะไรอย่างเงี้ย
heel weinig dat
คือแพทริกนางเอาไปทำแบบไปชนมาแล้วทีนี้แบบ
dak Bij een
คือมันมันมันถลอกมันอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเราจะเปลี่ยนเหมือนพวกเปลี่ยนประตูประตูใหม่อะไร เงี้ยมันก็แบบ
En die dingetjes is die, zijn die niet gelukt of wat?
นะ
Die, uh,
ก็ใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยนางก็เลยว่าอ่ะ paint ไปเลยทั้งคันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
Ja.
คือเขาทำให้แบบแต่สวยมากค่ะ
Ja, die heb ik, ik had eerst gevraagd voor gewoon in grondverf, maar dat houden ze niet.
คือคุ้มค่า มาก แล้ว เจ้าของร้านแบบโอ้ พูดจาดี
Ah, oké, dan doen we dat wel.
nice อืมรถมาอันนี้ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านนี้ <laughs> Smart Watch Nederland แบบดีมาก garage เขามีแบบมีรถนี่แบรนด์ดังๆ เข้ามาใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบคือ complete แบบแต่โฟลืมลืมดันถ่ายแบบไอตอนที่มันเน่าๆไว้ แต่มีถ่ายไว้อยู่คลิปนึงนะที่ที่เห็นแรกๆอ่ะ ที่แบบที่ตูดมันจะแตกอ่ะ คือแบบว่าเออตรงกันชนมันหักอะไรเงี้ยคือแพทริกเขาถอยไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่ไปทำงาน แล้วตอนนี้ข้างข้างหลังมันก็คือแบบคือสวยเลย สวยค่ะสวยแล้วก็ร้านนี้ทำดีมากนะถ้าแบบว่าแบบแฟนๆใครที่อยู่แถวเนี้ยแถวเอ่อฮอลแลนด์หรือว่าแถวเบลเยียมอะไรเงี้ยค่ะร้านรถร้านนี้แต่งรถถ้าใครชอบแต่งรถ <laughs> โฟแนะนำร้านนี้เลยนะคะ Zwart Mat Netherlands รู้สึกว่าจะมีเอ่อปอร์เช่คันหนึ่งเหมือนกันที่มาทำโฟพาเดินไปดู อันนี้ garage เขานอกบ้านเขานอกนอก garage เห็นมีพอชคันหนึ่งที่เอามา paint ดำเหมือนกัน แต่แพทริกโฟกับแพทริกชอบรถสีดำนะ มันแบบคือดำล้วนดำเนียนอะอืมรู้สึกจะมีอันนี้เป็นพอชคันหนึ่งนี่ค่ะร้านเขาก็จะแบบ paint นะพอชคันนี้ก็ paint สวยงาม ยังไม่มารับเหมือนกันเห็นเอามาวันพร้อมๆกันเลยกับรถแพทริกมีแต่รถที่แบบรอ paint ทั้งนั้นเลย <laughs> ร้านนี้ร้านเขารถเยอะ เขาทำดีแล้วก็ราคาถามว่าราคามันมันแพงไหมมันก็แพมันก็มันก็ในระดับหนึ่งแต่แบบคือถ้าเราเทียบกับแบบรถเราเนาะแบบเราทำให้มันแบบคือทำแล้วทำให้มันสวยไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะคุ้มดีกว่าตอนแรกตอนแรกกะกันว่าจะขายอะค่ะจะขายใหม่แล้วก็แบบคือซื้อซื้อให้โฟซื้อรถคันคันเล็กให้โฟคันนึงแล้วก็แบบนางก็จะซื้อรถแบบธรรมดาธรรมดาคันนึงอะไรเงี้ยแต่แบบพอดูๆไปแล้วแบบ โฟก็เป็นคนไม่ชอบขับรถขับรถไม่เป็นแล้วต้องไปเรียนไปสอบใบขับขี่อะไรเงี้ยวุ่นวายเยอะแยะอะไรเงี้ยนางก็เลยว่าสำหรับปีนี้ก็แบบให้นางให้นางทำสิ่งที่นางชอบ เพราะว่านางชอบแต่งรถไงเออรักแพทแพทรักรถคันนี้มากอะไรเงี้ยโฟก็เลยบอกว่าอุ้ยแบบเสียดายเหมือนกันเพราะโฟก็ชอบไงโฟก็ว่าเออก็ก็เอาไปทำเถอะแล้วเดือนหน้าจะเป็นวันเกิดนางพอดีไงโฟก็เลยบอกว่าเออเนี่ยคือก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองอะไรเงี้ยนางก็ดีใจ เนี่ยค่ะแต่โฟโฟเคยขับรถคันนี้แบบมันมันมันขับข้างในมันสบายนะคะ แต่ว่าคือมันคันใหญ่เพราะว่าโฟอะตัวเล็กโฟตัวเล็กแล้วทีนี้เวลาขับมันต้องปรับเบาะปรับอะไรแบบเยอะเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่า <laughs> แต่โฟก็รักรักคันนี้ก็เอออยากให้นางเก็บไว้แหละอืมประมาณเนี้ยแบบเนาะเก็บไว้คนรักรถอะพูดไม่ได้หรอกจะต่อให้แพงต่อให้อะไรเขาก็ชอบอะผู้ชายเชื่อว่าหลายๆคนเขาก็มีความรู้สึกแบบนะ passion ในเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่งรถ เพราะการจะหาของขวัญให้ผู้ชายนะหายากมากนอกจากเรื่องรถ <laughs> แล้วมันก็แพงด้วยค่ะ เราไม่สามารถจะหาให้ได้ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้โฟก็แบบพาพามาแบบมาเที่ยวเล่นนะคะ ไม่มีอะไรเนี่ยก็ใครถ้าใครแบบสามีใครแฟนใครจะมาแต่งรถนะ แนะนำร้านนี้เลยนะ Smart Watch Nederland <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า